ท่านแก่
ท่านบิดเหรอท่าน
เฮ้ยเหี้ยหลงพี่ทาง ความเรียบคือเหี้ยอะไรวะนะ คิ้ว เชี่ยโคตรหล่อสัตว์ แต่กูอยากได้รอยแผลเป็นว่ะมันสร้างยังไงวะเนี่ยรอยแผลเป็น โอ้โหเชี่ย แน่แก่ๆหน่อยแก่ๆหน่อย ต่อไปก็ จะ นา ส่วนสูงโอเคแล้ว6โอเคความอ้วนอ่ะ ร่างกาย ผมจำได้ว่าผมมีแค่พุงนะเวลาผมสร้างตัว ใช่ผมมีแค่พุง พ่อมึงอะ อ่ะแค่นี้พอ เรื่องนะ อ่ะคงสัก8 5กันเดี๋ยวใส่เสื้อไม่สวย ตา พวกนี้ไม่ต้องจมูก จมูกหน่อย เชียร์นี้เบี้ยว ประมาณนี้ รอ เกาหลีเลยแหละ จมูกเกาหลี เชี่ยโคตรเปรียว แผลเป็นทำไมมันไม่ติดวะ ผมอยากรู้ว่ะ เฮ้ยเนี่ย เห็นแล้ว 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 ข้างบน อ๋อ นี่ไง นี่ไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแบบแล้ว ข้างบน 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 อันนี้มันย้ายไปอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ นี่เจอแล้ววะเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ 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 เจอแล้ว เจอแล้ว ของกูมันอันไหนวะ เอานี่แล้วกัน โดนฟันที่หน้า โดนฟันที่หน้า เดี๋ยวโอเค เสื้อผ้าไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ผมว่า โอเค แม็กเลี้ยวผัดยังไง ลืม แม็ก เรีย เลียวผาด เนี่ยเลียวผาด เสื้อผ้าเปลี่ยนก็ได้วะ คือมันจะไม่มีชุดสีขาว มันจะไม่มีชุดสีขาว มันจะไม่มีชุดสีขาว เชี่ยเหมือนจะไปเล่นมันยากลเลยสัตว์ไม่เอาแล้วกัน หน้ากาก เดี๋ยวเขาไปแต่งที่อื่น เนคไท ไม่เอา เสื้อคลุมมันมีแค่ในชุด ไอ้เหี้ย ใส่แบบนี้นะสัตว์มันไม่ค่อยมีชุดอื่นดีอะ เกงกำไร เอาชุดอยู่นี่นี่หว่าไอสัตว์เอ้ยมันมีนี่หว่า มันมีนี่หว่าไอ้เหี้ย เสื้อเชิ้ต กางเกง ไอ้เหี้ยรองเท้าหาย ลองบูท อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปแต่งที่อื่น กดดูกระเป๋าอะไรวะ รีเกมหนึ่งที สัตว์แต่งตัวซะไอ้เหี้ย
Don't lie, I know you've been thinking it. Yeah, 2 times you let it slip from your lips. You got too much pride to make any promises.
5th of November.
เออลืมแท็กเกม เกมนี้เป็นเนื้อเรื่องที่ดีนะผมจะบอกให้เนื้อเรื่องแม่งมันมากนะ เด็ดธรรมดานะครับ เนื้อเรื่องโคตรดีอ่ะ เฮ้ยผมชินแล้วกับเมืองพวกเนี้ยผมมาไปทุกที่แล้ว โบชั่นเบอร์ออกก่อนเลยประเด็นแรก ช่วยหาด้วยนะ เบอร์โบชั่นเบอร์มีปะวะ น่าจะมีนะผมว่า ไม่มีเหรอวะ อ๋อเนี่ยเจอละ ไอ้เหี้ยทำไมมันล็อกวะเนี่ย ทำไงวะมันล็อกอ่ะ ทำไงอ่ะ ทำไมมันล็อกไว้ด้วยวะเนี่ย แป๊บนึงนะมันน่าจะปรับได้ปะ ปรับไม่ได้วะ พอได้ละ โอเค เออ มีอยู่ปะวะเที่ยวนึงรู้สึกมึนๆว่ะ ปิดละ เป็นด็อกเตอร์ชัดเลยตัวกูเนี่ยไอ้เจอม้า ใครมาวะเนี่ยอันนี้คนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย น่าจะ NPC ว่ะกูว่า ไป ได้มาละ ฮีเฮีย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 เฮ้ย เฮ้ยไมค์กูไม่ติดว่ะมันไอ้เฮียเฮียเฮียไมค์กูไม่ติด ต้องเปิดก่อน โยโย่โอเค ต้องหาเลขจดอ้าวไอ้เหี้ย คุยแล้ววะเนี่ย โอ้ล็อกเอกสัตว์ อันนี้บอร์ดเหรอ ผมต้องไปเมืองไอ้นี่อ่ะเมืองนี้มันใหญ่เกินอ่ะ นู่นอ่ะ ต้องไปเมืองนู่นอ่ะ เนี่ย เมืองเนี้ย มึงคิดแล้วกูอยู่โคตรไกลเนี่ยวาเลนไทน์เนี่ย ผมต้องไปเมืองนี้ก่อนดีกว่าถ้าจะเจอผู้คนอ่ะนะ ทำบัตรซื้อม้าก่อนทำบัตรซื้อม้าเหรอบัตรมันทำที่ไหนอะผมไม่รู้ว่ะบัตรอะ ต้องวิ่งกลับรูปดาว รูปดาว ไหนดาวมึงวะไอ้เหี้ยมีแต่ดาวตำรวจเนี่ย เนี่ยดาวนี่เหรอ โปลิสเนี่ยนะ เออวะผมขึ้นรถไฟไปดีกว่าถ้าอย่างนั้นอะ เนี่ยเหรอดาวตำรวจเนี่ยนะ โปลิสเนี่ยนะ เอาเป็นว่ากูเล่นเองดีกว่ากูไม่ต้องมีบัตรหรอกไอสัตว์บัตรประชาชนปัญญาอ่อน กูขึ้นรถไฟ มึงไม่ต้องสั่งเดี๋ยวกูเล่นเอง เชี่ยแมว เฮ้ยเฮ้ยนี่คนเฮ้ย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 
ร้อยร้อยท่านพี่
ท่านไล่จับโจรเลย
ไม่นะข้ากำลังจะไปหาอะไรทำอะ
ว่าแต่ท่านรู้เปล่าว่าไปทำบัตรประจำตัวได้ที่ไหนอะ
เนี่ยท่านขึ้นมาเดชเดี๋ยวข้าพาไปท่านพี่
ได้เลย ไปสิ ได้นั่นมันใครอะ
อะไรนะท่าน
ไอ้ด้านหลังอะมันโดนมัดมืออยู่นะ
สหายข้าเองแหละโดนมัดมือนะท่าน
อ๋อทาสท่านเหรอ
ฮะ
ทาสท่านหรือเปล่าอะ
ใช่แหละลูกน้องข้าเอง
อ๋อ
โว้สหาย
ข้าพาไปทำบัตร เฮ้ย
เวเลย
โอ้ ขอโทษนะท่านพี่ข้าไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่เป็นไรอ่ะแต่ก็ดูหน่อยใครยืนของข้าดี
โทษท่านพี่ขอโทษ
โอ้ยเขาแต่งตัวเท่ชะมัดเลยอะเขาอยากแต่งแบบนั้นบ้างอะทำยังไงอะ
อันนี้ท่านไม่เท่หรือไง
ไม่อะท่านเหมือน แล้วแต่กระเท่อยู่แหละเอาจริงๆอะ
เนี่ยถึงแล้วท่านพี่ลงมาเด็ด นี่เลยท่านพี่ตรงนี้แหละ
โอ้ไม่มีตำรวจเลยเหรอสหาย ไม่มีรอแมนเลยเหรอสหาย
โหยสัตว์เจ็บแม่
เอ้ยแต่ไม่มีรอแมนไหม
วันเกิดของคุณ กูก๊อป โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
อะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้สัตว์
ท่านโดนได้ยังไงอะท่าน
ว่าไงท่าน
ท่านโดนมัดมือได้ยังไง
อ๋อพอดีว่าเขาเอาข้าเข้าเรือนจำแล้วเขาไม่ยอมปล่อยกุญแจมือข้า
โอ้
โว้วข้าจะมาให้เขาปลดกุญแจมือให้ข้าเนี่ยเขาไม่มีใครอยู่สักคน
60แก่ไป58แล้วกัน
แต่ท่านมาทำอะไรหรือ
ไอ้เหี้ยกูต้องพอสอเหี้ยอะไรวะอายุ58ใครรู้บ้างวะกูต้องพอสอเหี้ยอะไรวะ
ข้า ข้ารอสายข้า
อายุ58นะ กูต้องพอสออะไรวะ199 199เท่าไหร่วะ199 185อันนี้นะกันไอ้เหี้ย กูว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอก อัปเดตข้อมูลส่วนตัว
สหาย
ขอสำเนาบัตรประชาชน คุณไม่มีบัตรประชาชนนะไม่เห็นอะไรอ่ะกูก็ลงทะเบียนแล้วนะเว้ย
เมื่อไหร่จะมี lawman อ่ะสหาย
อ๋อไม่ต้องใส่พศเหรอ อ๋อนี่เช่น03อ๋อโอเคโอเคโอเค08อายุเท่าไหร่ อ่ะ น้ำหนักคุณอ่ะ100สีขาว สีขาว อ่ะ200อ่ะ ได้ละ อัปเดต อัปเดต น้ำหนัก100สีขาว200อ่ะขอบัตรได้เลยเหรอไม่ต้องอัปเดตใช่ปะ อ่ะอัปเดตก็ได้ อ่ะขอบัตร
เอ๊ะ lawman ไปไหนกันหมดละเนี่ย
ได้แล้ว
แกนี่โดนมัดมือข้างหลังนะมา
คนมันเยอะไปว่ะ
สวัสดีท่านปู
เฮ้ย lawman ไปไหนกันหมด
มันเรียกกูปู่ไอ้สัตว์
สหายเราไป
ท่านสวัสดีใครอะ
สอนอสตรอเบอรี่เดี๋ยวสหาย
เฮ้ยท่านใจ lawman หรือเปล่า
อะไรนะ
ใจ lawman หรือเปล่า
รอแมนคืออะไรอ่ะ
lawman อ่ะ
รอแมนคืออะไรอ่ะ
แต่เจ้าเมื่อกี้
ข้านะท่าน
คามุโจะ
รักม้าข่าเหรอ
อะไรนะท่าน
เมื่อกี้ท่านรักม้าข่าเหรอ
ใครอ่ะ โอ้ไม่ใช่ข้าแน่นอนอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่ข้า
อ้าวท่านพี่ไปขโมยมาก็เลย
ข้าก็ไม่ได้ขโมยเลยอ่ะ
อืม
ผิดคนหรือเปล่าอ่ะ
ท่านนั่นแหละตอนข้าเมาอยู่อะ
เอานั่นไง
ท่านเป็นคนขโมยไม่ใช่เหรอ
แล้วถ้าเป็นข้าแล้วจะทำไมอ่ะ
ข้าก็จะต่อยเจ้าไง
ข้าก็จะสวนกลับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ โห โหดกัน
เอาเลยไหม
อย่าดีกว่า
มาเดี๋ยวข้าเป็น
เอาเลยไหม
จังพวกท่าน
การให้นะท่าน
ท่านจะเอากับข้าเลยไหมท่านตาแก
โอ้ข้าแก่แล้วอ่ะอย่าทำร้ายข้าเลยดีกว่า
เอาเลย
โอ้
เพราะว่าคนแก่มักแข็งแรงนะท่านจริงไหม
อย่าเลยดีกว่า เดี๋ยวเจ้าเจ็บตัวไม่รู้ตัว
โอ้ ข้าต้องกลัวท่านหรือเปล่า
แล้วข้าต้องกลัวท่านหรือเปล่าล่ะ
กลางสี่แยกนี่เลยไหมมาดิ
โอ้ยท่าน
เอาเลยไหม
มาสิ
ท่าน
ใจเย็นนะ
มาดิ
ท่าน
ถ้าข้าชนะข้าจะได้อะไรจากท่านนะ
ข้าจะให้เงินท่าน
ให้เงินข้าเท่าไหร่อ่ะงั้นเจ้าเอาให้เงินคนหมวกดำนี้เลยดีกว่าไหมเป็นกลางอ่ะ
200เหรียญ เออได้
อ๋อได้ท่านได้มามาเอาเงินมาฝากที่ข้า
ได้ได้ แล้วถ้าข้าชนะล่ะท่าน
ก็ไม่ได้อะไรไงข้าไม่มีอะไรให้ท่านหรอกเอาจริงๆอ่ะ
โธ่
มาเดี๋ยวถ้าข้าจะจ่ายให้ลุงวันนี้เองอ่ะท่านมา
เออได้
มาท่าน ท่านเอาเหรียญมาให้ข้า
ข้าก็อยากต่อยคนแก่เหมือนกันนะ
ท่านเอาเงินให้ยังอ่ะ
ข้าไม่ได้ต่อยคนแก่นานแล้ว
เขายังไม่ได้ให้ข้าเลยนะท่านพี่
เอาเงินก่อนสิท่านไปเอาเงินก่อนสิ
เออได้ได้ได้มาเอาข้า
เอาเงินมาให้ข้าสิท่านพี่ เอ๊ะสหาย
มาข้าให้เงินแล้ว
โอเคท่านพี่
ท่านว่าไงท่านตะแกท่านจะเอาหรือเปล่า
ถ้าท่านเอาเงินให้ข้าข้าจะวิ่ง
พี่ แข่งกันคนละ100 เหรียญเอาไหม
ได้แล้วเราก็จะวิ่งกันเอาหรือเปล่าอ่ะ
โอ้
ท่านพี่ฟังข้านะ
อ่า ก็ฟังอยู่
ท่านพี่อ่ะคนละ100 เหรียญนะท่านพี่
ได้เลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วสหายไปเร็ว ไอหมวกขึ้นในหมวก <laughs> ไม่ใช่ท่านเหรอท่านแก่เอ้า
ท่านบิดเหรอท่าน
เฮ้ยเชี่ยหลงพี่ทาง ไปเร็วลูกพ่อ โอ้ย ไอ้เผาเว้ย ไปเร็ว ไปไป เว้ย มาเป็นไร เอาไปแล้วกู ไอ้เหี้ยดีชกท้าตีท้าต่อยเขาไปเรื่อยเลยนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เห็นกูไม่เป็นมวยนั่นน่ะกูเพิ่งมาเฉยนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย แอบไว้ก่อนแล้วกัน ท้าตีท้าต่อยไปเรื่อย เดี๋ยวข้าไปตามหาข้าก่อนหลานข้าก่อนแล้วกันนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ มันน่าจะไปแล้วแหละ ไอ้เหี้ยกูเพิ่งมา10 นาทีกูไปขโมยม้าเขาเฉยเลยสัตว์ รถไฟมายังวะเหมือนได้ยินเสียงรถไฟวะ ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ใช่ละ กูกำลังไปเนี่ยซื้อม้าเนี่ยมึงรอก่อนสิ นี่ไง ม้าตัวนี้ไง ไม่ใช่ม้าคนอื่นหรอกนะ ม้าป่าขอให้เป็นม้าป่า เดี๋ยวผมไปเมืองนู้นก่อน <coughs> เมืองนี้ผมว่าถ้าการที่จะหาคนอ่ะผมมองว่ายากเว้ย เราต้องไปวาเลนไทน์นะแต่จะไกลหน่อย แต่ก็น่าจะไปได้ละ เราจะไปวาเลนไทน์ ตรงนั้นน่ะถ้าจะไปหาคนต้องไปวาเลนไทน์เท่านั้น หมา double cut พ่อมึงอะ หมา double cut วิวแม่งโคตรดีอะ เฮ้ย สวัสดีสหาย
สวัสดีนะ
ท่านรู้จักซามูเอลหรือเปล่าอ่ะข้าตามหาเพื่อ
ซามูเอลหรือ
สหายชื่อซามูเอลอ่ะ
พวกข้าไม่รู้จักนะ
กับคนหนึ่งที่มันมาจาก สำเนียงแปลกๆอ่ะวิธีการพูดอ่ะท่านรู้หรือเปล่าอ่ะ มาน่าจะมาจากจีนอ่ะ
ไม่ทราบเลยนะ
อ๋อท่านไม่ทราบใช่เปล่า
ใช่แล้วนะ
โอเคเจอกัน ทำไมท่านเตี้ยจังเลยอ่ะ อันนี้เป็นทายาทกับคนแคะหรือเปล่า
โอ้เปล่านะ
ไปละ